สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอ้วนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นไทย การปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือการปกครองที่มีการกระจายอำนาจของรัฐบาล หมายความว่ารัฐบาลคือศูนย์กลาง การปกครองของประเทศไทย เขาก็จะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นได้ปกครองกันเอง เพื่อที่จะได้ปกครองอย่างทั่วถึง เพราะประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างกว้าง โดยให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการบริหารหรือการปกครองเอง ทีนี้เราก็มาดูโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่น เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ดูในสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ อันแรกรูปแบบทั่วไปกับรูปแบบพิเศษ เรามาดูแบบทั่วไปก่อนนะคะ อันแรกอบจ หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต่อมาเทศบาล และอบต หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ต่อมารูปแบบพิเศษก็จะมีกรุงเทพมหานคร อันที่สองก็คือพัทยา เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะนักเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ อบจเนี่ยก็จะแบ่งการทำงานเป็นสองฝ่ายก็คือ ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ มาดูที่ฝ่ายบริหารกันก่อนนะคะนักเรียน เราก็จะมีนายกอบจ ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติก็จะมีสภาอบจ หน้าที่ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะนักเรียน นายกอบจเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการบริหารจังหวัดนั้นๆ โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละที่เป็นคนที่กำกับดูแลอีกทีหนึ่ง ส่วนสภาอบจ ก็จะทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ ก็คือออกกฎเกณฑ์ ออกนโยบายในการบริหารจังหวัดนั้นๆ และการได้มาของนายกอบจ และสภาอบจ ก็มาจากการเลือกตั้ง ดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปี นักเรียนจำได้ไหม เขามีการให้ออกไปเลือกตั้งอบจ ก็จะมีการมาหาเสียง ส่วนมากคนที่สมัครเนี่ยก็จะเป็นคนในพื้นที่หรือคนในจังหวัดนั้นๆ เรามาดูหน้าที่ของอบจกันนะคะนักเรียน ก็จะมีหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุน การจัดทำบริการสาธารณะที่ครอบคลุม และก็จัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด การประสานงานให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการอื่นๆ ต่อมาเราก็มาดูที่เทศบาลกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามประเภท ก็คือ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบล โครงสร้างของเทศบาลก็จะคล้ายๆกับอบจเลยค่ะนักเรียน ก็จะมีฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่าย ฝ่ายบริหารก็คือนายกเทศมนตรี และฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภาเทศบาล การทำงานก็คล้ายกันนะคะนักเรียน อย่างนายกเทศมนตรีเนี่ยก็จะเป็นคนบริหาร ส่วนสภาเทศบาลก็จะทำหน้าที่ในการออกกฎระเบียบในการใช้ในการบริหารจัดการของเทศบาลนั้นๆ ส่วนการได้มาของนายกเทศมนตรีและสภาเทศบาล เกิดจากการเลือกตั้งเหมือนอบจ แล้วก็จะดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละสี่ปี บทบาทและหน้าที่ของเทศบาลก็คือ ดูแลความสงบเรียบร้อย ทำนุบำรุงดูแลความสะอาด ทั้งทางบกและก็ทางน้ำ กำจัดขยะมูลฝอยก็อย่างเช่นเทศบาลเนี่ย ก็จะมีรถขยะ จะมาเก็บตามหน้าบ้านเรา การมีน้ำประปา มีน้ำสะอาดให้ใช้
เริ่ม
การส่งเสริมทางด้านอาชีพอนามัย ดูแลการศึกษา และสวัสดิการสังคม ทั้งหมดนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของเทศบาลนะคะนักเรียน และอันที่สามก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต ลักษณะโครงสร้างก็จะคล้ายกันเลยนะคะนักเรียนก็คือมีฝ่ายบริหาร และก็ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะเรียกว่านายกอบต และฝ่ายนิติบัญญัตินะ ก็คือสภาอบต นายกอบตเนี่ยก็จะ
มีนายอำเภอ
ก็จะมีนายอำเภอเนี่ยเป็นคนกำกับดูแล แล้วก็สภาอบตเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ออกนโยบาย ดูแลประชาชน การได้มาของอบตนั้นนักเรียนก็จะมาจากการเลือกตั้ง ดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละสี่ปี บทบาทและหน้าที่ของอบตเนี่ยก็จะพัฒนาทั้งตำบล ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ก็จะมีการบำรุงทางบกและทางน้ำ รักษาความสะอาดถนน ทางน้ำ และทางเดินสาธารณะ ก็จะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เรามาดูการปกครองรูปแบบพิเศษกันนะคะนักเรียน ก็จะมีกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ทำไมต้องมีรูปแบบพิเศษ ก็เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ซึ่งจะมีประชากรที่มาอยู่เนี่ยจำนวนมาก แล้วก็มีคนต่างชาติเข้ามาอยู่ เข้ามาทำงาน ทีนี้เนี่ยการปกครองของเขาเนี่ยหรือรูปแบบนโยบายในการบริหารจัดการ ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะนักเรียน เพราะคนมาอยู่เยอะ ส่วนพัทยาเนี่ยจะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะ แล้วก็อยู่กันเยอะ ข้อระเบียบหรือข้อบังคับบางตัวเนี่ยก็จะเอื้อให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว พัทยานะคะนักเรียนไม่ใช่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย พัทยาเนี่ยยังเป็นเพียงเมืองหนึ่ง ซึ่งอยู่ในอำเภอบางละมุง ซึ่งอยู่ในจังหวัดชลบุรี เพราะฉะนั้นพัทยาไม่ใช่จังหวัดนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของกรุงเทพมหานครกันนะคะนักเรียน กรุงเทพมหานครนะคะนักเรียนก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่าย เช่นเดียวกันก็จะมีฝ่ายบริหารก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
แล้วก็
แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภากรุงเทพ ก็จะมาจากการเลือกตั้งของเขตในกรุงเทพนะคะนักเรียน ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบ เขตดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปี แล้วก็บทบาทและหน้าที่นะคะ ก็จะดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
พูดต่อเลย
รักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัด และก็จัดการเนี่ยเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย และก็พัฒนาอนุรักษ์ และก็สิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียน
เลยเลย
อันสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนก็คือเมืองพัทยา โครงสร้างก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีฝ่ายบริหาร แล้วก็มีฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารเนี่ยก็คือนายกเมืองพัทยาทำหน้าที่ในการบริหารเมืองพัทยาทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็คือสภาเมืองพัทยา ก็จะทำหน้าที่ในการออกกฎระเบียบ หรือกฎเกณฑ์นะคะนักเรียนในการควบคุมดูแลเมืองพัทยา ก็มาจากการเลือกตั้งนะคะ ก็จะดำรงตำแหน่งเหมือนกันเลยค่ะคือคราวละสี่ปี บทบาทและหน้าที่ของเมืองพัทยาก็จะรักษาความสงบเรียบร้อย วางผังเมือง ควบคุมการก่อสร้าง ควบคุมกิจการการท่องเที่ยว และการกำจัดขยะมูลฝอย กำจัดสิ่งปฏิกูล และก็จัดการเนี่ยให้มีควบคุมตลาด ท่าเทียบเรือ และที่จอดรถนะคะนักเรียน สำหรับเนื้อหาก็จบแล้วนะคะ ก็จะมาในส่วนการบ้านนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามต่อไปนี้ ลงในสมุด เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ แล้วอัพลงมาในอัลบั้ม การปกครองส่วนท้องถิ่น ในลายสังคมประวัติศาสตร์ ถามต่อป ห้า นะคะนักเรียน ก็จะมีข้อหนึ่ง การปกครองส่วนท้องถิ่น หมายถึงอะไร ข้อที่สอง วาระการดำรงของตำแหน่งต่อไปนี้ นายกอบจ นายกเทศมนตรี นายกอบต ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยาเนี่ย จะดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี เราก็เจอกันสัปดาห์ละคาบแล้วนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเคลียร์งานเก่าๆด้วยนะคะนักเรียน ใครตามงานไหนของเทอมนี้ไม่ทัน ให้เข้าไปดูในอัลบั้มรูปในกลุ่มไลน์เลยนะคะ สำหรับวันนี้ควรบ๊ายบายค่ะ